บ่ชนะจากตาได้ติวะ โอ้มีชุดหมาจิ้งจอกพร้อมวะ
บุย
เปลี่ยนชุดก็ได้เพื่อชุดนี้บ่หมาน
แหม มีแต่ ขั้นเทพเทพจุติ แต่นี่แรงบ้า ผู้เชี่ยวชาญก็มีพุ่นติ
แบบเสียทัพเด้อผู้เชี่ยวชาญอาวุธ
<laughs> แล้วบักนัดพรางตัวแล้วบัด
กูเป็นหัวเคียงคือเก่า โรงบาล
เอาเครื่องบินมึงเปลี่ยนมาว่าลายนี่เลยติ
มีสองลายตัว แม่งแต่ลอยเบิดเลยนะ หนูแดง <laughs> ซื้อยันยันน่ะอีกอะ คนบ่ค่อยลงเซเว่นนี่ว่ะแปลกว่ะ คนมาลงไดรถฮอกโพชิงกิจั่งซี้ติสคูลซี้ติ
แมนสคูโพชิงกิโรดฮอก ยานายา
สนามบิน
ไม่ต้าแล้วก็สนามบินจุดสุดท้าย
สนามบินน่าสิหลาย
มีจุดลงกี่จุดหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าจุด
เตรียมรับจีนได้เลยนี่
หกกับสนามบิน
แม่งประมาณ20-30ตัวน่ะ
แม่นลงจุดละ10คนอ่ะไปหาติ แต่สนามบินก็อีหนักเด้ เพราะจุดยุทธศาสตร์มันฟาร์มไงไงสนามบินน่ะเราของมันฟูพร้อม
แม่น เตรียมรับศึกเลยคันบ่ไหวก็แล่นออกโอ้โหเห็นแล้ว ต่อหน้ากูเลย
อืมมันปาดหน้ามาเลยว่ะ ฮะ
จานบาสตัวเดียว มันเข้าห้องนั่นเราเข้าห้องนี้ โอ้กูได้ AK แล้ว
โอ้หลายแถม อืม
ผมกำลังแล่นออกมาฝั่งนี้ ตาย รถเข้าอีก
อู้ยหามึงเอ้ยบ่ได้เอาบ่อยู่
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยจันบัด
เรียบร้อยไปเรียนไปมึง
เดี๋ยวผมขายให้
เดี๋ยวกูสูบยาเข้าก่อน เออ ตายแล้วนั่นมึงปืนจาน ถึงยองแล้ว เบ้ย
Awesome.
ข่วยเอ้ย ทำไมต้องเหลือกูคนเดียวเนี่ย
นั่นแหละ1-4แบบโหดๆไปเลย
เฮีย มีอีกอะ
มาแล้ว สองตัวเลยวะ ใส่มันนั่นน่ะ นี่ละเอาข้างในเนี่ยก่อนนะอันไหนเลี้ยงๆน่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยสามตัว
เขาลัด เขาปิดประตูตีแมวเลยวะ
โอ้โห กูวอร์มอยู่นี่โดนแล้วนะกูวอร์มอยู่ดีเด้อ
ไป